นางฟ้านักบุญ หญิงเก่งหัวใจแกร่ง สู้เพื่อให้ คุณพรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารใจแม่น้ำ ฝากข่าวดี ท่านคิดจะพักบรรยากาศสูดดม ชมธรรมชาติสุดฟิน คิดถึงกัซซันขุนตานสนามที่สวยที่สุด ธรรมชาติที่สมบูรณ์สุดพรรณนา ชื่นชมดอกไม้งามอร่ามตา ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร ได้รับการยกย่องเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ด้วยสภาพสนามมาตรฐาน ยี่สิบเจ็ด หลุม ที่ใครได้ไปยนต์แล้วจะหลงใหล ราคาสุดปัง พิเศษสุดสำหรับคนไทย โปรโมชั่นที่แสนถูก ทั้งที่พักและค่าออกรอบ
Good evening สวัสดีค่ะกัซซันขุนตานกอล์ฟรีสอร์ทอันนี้ก็หกโมงเย็นแล้วพระอาทิตย์กำลังตกสวยมากเลยค่ะ หลังฝนตกพระอาทิตย์กำลังตกหลังหุบเขานะคะ ที่กรีนหลุม สิบสาม กรีนสวยแฟร์เวย์สวยเขาสวย ทุกอย่างสวยหมดรอต้อนรับลูกค้าอย่างเดียวเลย อย่าลืมแวะมาเยี่ยมนะคะกัซซันขุนตานกอล์ฟรีสอร์ทอันนี้บริเวณที่จะทำโรงเรียนกอล์ฟกับทำคอนโดมิเนียมนะคะ บ๊ายบาย ใครไม่รู้ออกแบบสร้างสนามกอล์ฟ ชื่อนายประวิทย์เลิงโพค่ะ สวยที่สุดกัซซันขุนตานกอล์ฟรีสอร์ทอย่าลืมแวะมาชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมผัส กับธรรมชาติที่งดงาม
พระอาทิตย์ นะคะ รีสอร์ทเขา
โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองในเท้าที่สดใส
สามนะคะเขาสวยมากพระอาทิตย์กำลังตก
ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ บันทึกไว้ในความทรงจำ